สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่เป็นเพื่อนกับ TIPPAWAN แล้วก็ได้เข้ามาติดตามเพจของ TIPPAWAN GRANDTRIPPER ธุรกิจครบวงจรนะคะ วันนี้แน่นอนนะคะ เจอกับทิพวรรณนะ ก็ต้องมีเรื่องราวสาระดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกท่านเช่นเคยนะคะ ในเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัท Grand Tripper นะคะ แล้วก็เรื่องราวรอบด้านนะคะ ว่าการทำบริษัท Grand Tripper ของเราอย่างไรนะคะ ที่มันจะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จมี Passive Income ในระยะเวลาไม่กี่ปีนะคะ ซึ่งวันนี้นะ ทิพวรรณนะคะจะมาแบ่งปันนะคะ ในเรื่องราวเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายอย่างไรให้ไฟลุกนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าการตั้งเป้าหมายของเราทุกคนนั้นนะคะ ก็จะมีเป้าหมายของตัวเองไม่เหมือนกันนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าที่จริงแล้วนะคะ ในการตั้งเป้าหมายของแต่ละคนแต่ละครั้งนั้นนะคะ ก็อาจจะมีความแตกต่างกันไป อย่างเช่น ถ้าเรามีเป้าหมายนะคะ ในเรื่องราวเกี่ยวกับทางธุรกิจกับบริษัท Grand Tripper น่ะ บางคนก็อยากจะมีรายได้เดือนละแสนภายในระยะเวลาประมาณ สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปีนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีเป้าหมายไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งบางคนก็บอกว่าเป้าหมายปีนี้ฉันจะมีรายได้กับบริษัท Grand Tripper หนึ่งล้านบาทแบบเนี้ย ซึ่งพอเราตั้งเป้าหมายเราคิดแบบนี้ เสร็จแล้วลำดับต่อมาเราก็ต้องมีวิธีการเพื่อที่จะทำให้เราก้าวไปถึงเป้าหมายตามระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ด้วยนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าวิธีการเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพในช่วงเวลาที่เรากำลังเดินทางอยู่นั้นนะคะ ว่าเราจะมีช่องทางไหนบ้างที่จะทำให้เรานั้นนะคะ มีรายได้จากบริษัท Grand Tripper แบบไหนบ้าง หนึ่ง บางคนก็บอกว่าเราจะจำหน่ายสินค้าในวันนี้นะคะ ให้กับเขาเรียกว่าจำจำหน่ายเป้าหมายจำหน่ายสินค้ากี่ชิ้นในวันนี้ หรือว่าวันนี้เรามีเป้าหมายจะไปคุยกับกับลูกค้า หรือว่ามีเป้าหมายจะไปคุยกับผู้มุ่งหวังอย่างไรบ้างนะคะ มีเป้าหมายที่จะไป นำเสนอนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ อย่างไรบ้างกับใครบ้าง ใครที่มีปัญหาสุขภาพบ้างนะ ซึ่งเราจะต้องเขียนเป้าหมายของเราออกมาสำคัญมากๆเลยนะคะ แต่บางคนบอกว่าพี่ก็ทำหมดแล้วนะ ทั้งการเขียนเป้าหมายในแต่ละวัน แล้วก็การลงมือทำด้วยวิธีการด้วยนะ แต่ มันก็ ยังไม่ค่อย จะ work เท่าไหร่นะ ซึ่งที่มันอยากจะ บอกเอ่อเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่ง ซึ่งที่วันก็กำลังจะใช้ด้วยนะ กำลังจะใช้ด้วยนะ ว่า ให้เรามีความคิดแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราอะ กำลังท้อ เวลาที่เราเจอเรื่องราวเกี่ยวกับ ถูกปฏิเสธบ่อยๆนะ หรือว่าลูกค้าไม่สั่งซื้อสินค้าของเรานะ TIPPAWAN ก็ใช้ เทคนิคนี้ค่ะ TIPPAWAN มองหน้าลูกตลอด คิด คิดถึงลูกตลอดว่า เอ๊ะ เอ่อ จะทำยังไงดีนะ ให้ ให้ลูกอะ สุขสบาย ให้ลูกอะมีโอกาสได้เรียนหนังสือ เอ่อ ระดับโรงเรียนอินเตอร์ ทำให้ลูกอะได้มีโอกาส เอ่อ ไปหาหมอโรงพยาบาลเอกชนที่จะสามารถทำให้ลูกอะ มีอาการดีขึ้น นะ แล้วก็เพราะTIPPAWANเบื่อกับโรงพยาบาลจริงๆนะ บอกตรงๆว่า ลูกของTIPPAWANมีปัญหาในเรื่องราวเกี่ยวกับ เอ่อ การทาน การดื่มนม และสิ่งที่วันเจอเวลาที่วันไปโรงพยาบาลน่ะ เขาให้บริการกับเราแบบไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่ประทับใจอ่ะ เหมือนกับเราไป ไปพอเวลาเหมือนกับเราไปพึ่งพาอาศัยเขาอ่ะ แล้วก็ทำเหมือนกับ เหมือนเราเป็นเด็กฝากเขาอ่ะ ซึ่งที่จริงแล้วเราคือผู้ใช้บริการนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะ เวลาที่ เอ่อ ใครหลายๆคนนะ ที่มันเชื่อว่าก็มีความรู้สึกอึดอัดเหมือนกันเวลาที่เราไปใช้บริการต่างๆที่โรงพยาบาล หรือว่าเวลาที่เราไปสั่งซื้ออาหารอะไรก็ตามแล้วมันไม่เกิดความประทับใจ เราอยากที่จะกินอาหารหรูๆ เราอยากที่จะ ไปโรงพยาบาลที่ดูแลเราอย่างดีหน่อยนะ แล้วอะไรล่ะที่จะทำให้เขาดูแลเราอย่างดีกว่าพิเศษกว่าคนอื่นล่ะ เราอยากให้คนมาบริการเราดีกว่าอย่างอื่นล่ะ เราก็ต้องยอมจ่ายเขามากกว่าปกติใช่ไหม เราต้องยอมเสียเงินมากกว่าเดิมใช่ป่ะ อย่างโรงแรมก็เช่นเดียวกัน โรงแรมหนึ่งดาวสองดาวสามดาวกับโรงแรมห้าดาวอ่ะ การให้บริการคุณภาพมันก็แตกต่างกัน คุณภาพสูงราคาก็ต้องแพง มากขึ้นเป็นเท่าตัวใช่ปะ นี่แหละคือสิ่งที่มันจะทำให้ทุกท่านได้เห็นว่า วันนี้อ่ะ สิ่งที่มันทำให้TIPPAWANอ่ะ ไม่หลุดออกจากเป้าหมายก็คือการที่วันอ่ะ มองลูกทุกครั้งอยากให้ลูกอ่ะ ได้สิ่งที่ดีที่สุด และบอกกับตัวเองตลอดว่า วันนี้ เราอ่ะจะต้องพยายาม ทำให้ได้ ในเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ โดยใช้วิธีการต่างๆที่ทางบริษัทเขามีให้เรามา ด้วยวิธีการต่างๆหลายๆด้าน การจำหน่ายสินค้าในหลายๆช่องทาง การนำเสนอสินค้าในรูปแบบที่ ดีที่สุด ทำอย่างไร การที่ทำให้เราเหนื่อยน้อยที่สุด โดยที่เราได้ผลลัพธ์มากที่สุด เราจะใช้วิธีการไหน ซึ่งบอกได้เลยว่า มันสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าวันนี้หลายคนไม่มีเป้าหมายในตัวเอง เช่น ฉันก็อยากรวยนะ ฉันก็อยากที่จะปลดหนี้สินเร็วๆเหมือนกัน ฉันก็อยากที่จะมีรายได้เดือนละแสนเช่นเดียวกัน แต่หลายๆคนก็ บอกว่าพี่ก็ไม่มีความรู้อะ พี่ไม่มีประสบการณ์อะ พี่จะสำเร็จในเป้าหมายไหม สำเร็จได้ทุกคนค่ะ ถ้าวันนี้เราเริ่มที่จะตั้งเป้าหมายของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกก็ตาม ทางธรรมก็ตาม ทางการเงินก็ตาม ทางการงานก็ตามนะคะ ซึ่งที่วันมองแล้วว่า สิ่งหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้คือเราจะต้องมีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเรา เช่นคนในครอบครัวอย่างที่วันเนี่ย ลูกของที่วัน สำคัญมากๆที่วันอยากให้เขาอะ อยู่อย่างสุขสบาย อยากให้เขาอะ ได้รับการผ่าตัดกับหมอที่เก่งมากๆ เราอยากที่วันอยากจะใช้บริการโรงพยาบาลที่ เขาดูแลเราอย่างดีอะ เออ แล้วเราจะทำยังไงอะให้เราอะมีเงิน เพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งไหนที่จะทำให้เราได้เงินมากนอกจากการทำธุรกิจเท่านั้น แล้วการทำธุรกิจยังไงล่ะที่จะประสบความสำเร็จ ในระยะเวลาที่ไม่นานมาก ไม่ใช่ต้องรอให้เกษียณหกสิบปีแล้วต้องมารอเงินเดือนแบบ ไม่กี่หมื่น มันไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอจริงๆ บอกในยุคปัจจุบันเนี่ยนะ เงินหมื่นนะ แทบหาอะไร แทบซื้ออะไรไม่ค่อยได้เลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันราคาแพงมากๆเลยในยุคปัจจุบัน ค่าน้ำมันรถ ค่าจับจ่ายใช้สอยในครัวเรือน ค่าโรงพยาบาลนะ ค่าเดินทาง ไปงานต่างๆ ค่า ค่าบริ เอ่อ ค่าสังคม การเข้าสังคม ค่าเสื้อผ้า ค่า เอ่อ อุปโภคบริโภคทุกอย่างอะ ทุกอย่างมันราคาเพิ่มสูงขึ้นทุกวันทุกเดือนทุกปีอะ แต่ทำไมเงินเดือนเราเท่าเดิม ทุกท่านลองถามตัวเองนะคะ ว่าวันนี้ทุกท่านมีแรงบันดาลใจอะไรในการขับเคลื่อน เป้าหมายของตัวเองแล้วหรือยัง ถ้าวันนี้ ท่านมีแต่ความฝันอย่างเดียวอะฝันแบบลมๆแล้งๆอยากจะมีบ้านหลังใหญ่อยากจะมีรถคันหรูขับ มีแต่ความฝันอย่างเดียวแต่ไม่ไม่พยายามหาวิธีการ ที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายได้อย่างจริงจังอะ ถึงแม้ว่าวันนี้อะ ทุกคนอะมีความฝัน ที่วันเชื่อว่าทุกคนมีความฝันนะแต่หลายๆคนก็กลัวที่จะลงมือทำ หลายคนบอกว่า อ้าว ก็พี่ไม่มีความรู้พี่ไม่มีความสามารถพี่ไม่มีประสบการณ์ไม่จริงอะทุกคนไม่จริงอะทุกท่านทุกคนอะมีศักยภาพในตัวเองแต่วันนี้อะเรายังไม่ค้นพบยังยังเรายังไม่ค้นพบ เอ่อศักยภาพในตัวเราว่าเราอะเก่งด้านไหนมีความมีศักยภาพด้านไหน แล้วก็ไม่มีใครดึงศักยภาพเราออกมาที่พวันบอกได้เลยนะคะว่าตรงนี้สำคัญมากๆซึ่งแต่ละคนหุ้นส่วนแต่ละคนนะคะที่ที่วัน นำมานะ บอกได้เลยว่าที่พวันจะต้องดึงศักยภาพในตัวเขาออกมาก่อนทำให้เขาเห็นว่าที่แท้แท้ที่จริงแล้วอ่ะคุณมีความสามารถนะ คุณไม่ใช่เป็นคนไร้ความสามารถถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีประสบการณ์ทางธุรกิจก็ตามที่พวันจะสามารถ ดึงศักยภาพของเขาออกมาให้ได้ให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเองเมื่อเขาเห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะเขาจะรู้ว่า ฉันจะมีวิธีการเดินยังไงไปสู่เป้าหมายซึ่งวิธีการเหล่านั้นที่พวันได้คิดค้นแล้วก็ทางบริษัทเรามีรูปแบบ ในการที่จะ พาเราไปก้าวสู่เป้าหมาย ในระยะเวลา สามเดือนหกเดือนหนึ่งปีสามปีห้าปีได้ขึ้นอยู่กับ ศักยภาพและการลงมือทำของแต่ละคนด้วยนะคะซึ่งที่วันบอกได้เลยว่าตรงนี้สำคัญมากๆเลยที่วันบอกตรงๆว่า หลายครั้งที่วันพบกับความผิดหวังหลายครั้งที่วันพบกับความ ถูกดูถูกปฏิเสธนะคะหรือการมองในแง่ลบก็ตามแต่ที่วันก็สู้เพราะอะไรเพราะเป้าหมายอย่างที่วันน่ะ ยังมั่นคงยังหนักแน่นเพราะที่วันมีแรงบันดาลใจคือลูก ลูกทำให้ทิพวรรณไม่หลุดจากการ จากเป้าหมาย ว่าจะต้องทำให้ลูกอ่ะอยู่สุขสบายต้องทำให้ลูกอ่ะ เอ่อ ได้เรียนสูงๆมีทำให้ลูกอ่ะ ทำให้ในการที่เราไปรักษาโรงพยาบาลในการใช้บริการอะไรต่างๆก็ตามอยากให้ลูกได้รับความสะดวกสบาย อยากให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุข เพราะที่วันมีแรงบันดาลใจแบบนี้ ทำให้ทุกวันไม่คลาดที่จะหลุดจากเป้าหมาย เห็นไหมคะ ทุกท่านก็เป็นเหมือนกับTIPPAWANได้ เพียงแต่วันนี้ไม่มีใครดึงศักยภาพในตัวท่านออกมา อยากให้ทุกท่านลองกลับไปคิดดูหากวันนี้ท่านมีความฝันของตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าฝันนั้นจะเป็นจริงได้อย่างไร เช่น อยากที่จะมีบ้าน อยากที่จะมีเงินเกษียณ อยากที่จะมีเงินเดือนละแสน อยากที่จะ ไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องลำบากเรื่องราวเกี่ยวกับการเงิน อยากที่จะ ทานอาหารหรู อยากจะพักโรงแรม ท่องเที่ยวในสถานที่ดีๆ อยากกินอาหารอร่อยเลิศหรู เลิศรส อยากที่จะมี เอ่อ โอกาสในการอยู่สังคม ที่มีแต่คนร่ำรวย เราจะทำอย่างไร มันมีวิธีการให้เราช่องทางให้เราเสมอค่ะ แต่วันนี้เราจะเลือก หรือไม่เลือกก็เท่านั้นเอง อยากให้ท่านลองไปทบทวนตัวเองว่าถ้าวันนี้ ท่าน มีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินหรืออยากจะหารายได้เสริม ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ไม่รู้จะไปหางานอะไรทำดี ถ้าวันนี้เราเอาแต่มองหางานทำ เราก็จะไม่มีวันที่จะร่ำรวยได้นะคะ เราจะต้อง คิดที่จะสร้างงานด้วยตัวของเราเอง สร้างเงินด้วยตัวของเราเอง นะ โดยการที่เรานั้น ต้องศึกษาให้เยอะกว่าเดิมค่ะ อะไรที่เราไม่รู้ศึกษาให้รู้ อะไรที่ไม่เข้าใจ ศึกษาให้เข้าใจ วันนี้เราไม่เข้าใจเรื่องไหน เราก็ ไปหาข้อมูล สมัยนี้ข้อมูลฟรีเยอะแยะมากมายค่ะ YouTube Facebook นะ หนังสือก็ซื้อมาอ่านได้ เห็นไหมคะ ความรู้มีทั่วไป หรือบางคนที่วันนะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้นะ จากทางธรรมอาวุโสแบ่งปัน เจอนักธุรกิจรุ่นพี่ ผู้บริหาร หรือใครที่เขามีประสบการณ์แล้วที่เขาประสบความสำเร็จ เขาเวลาที่เขาแบ่งปันมาที่มันก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ของเขา เอามาประยุกต์ใช้กับตัวเอง เห็นไหม ที่จริงแล้วอ่ะ บางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องหาประสบการณ์ด้วยตัวเองนะคะ เราเอาประสบการณ์ของคนอื่น มาย้อนมองตัวเราเอง แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ให้มัน นะคะ ให้มันก้าวหน้าขึ้นให้เร็วที่สุด ย่นระยะเวลา เกษียณของเราให้เร็วที่สุด ที่วันบอกได้เลยวันนี้หากคุณมีความฝัน รีบตั้งเป้าหมายค่ะ รีบตั้งเป้าหมายแล้วมาหาวิธีการกับTIPPAWANค่ะ ที่วันพร้อมจะแบ่งปันให้กับทุกท่าน ว่ามันมีวิธีการช่องทางแบบไหน อย่างไรที่จะทำให้เป้าหมายของท่านนั้นประสบความสำเร็จในระยะเวลาไม่กี่ปี เรามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ ครอบครัวของ Grand Tripper หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจ อยากจะศึกษาเรียนรู้นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับบริษัท Grand Tripper หรืออยากจะหารายได้เสริม หรือมีปัญหาสุขภาพในด้านต่างๆ สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาสอบถามวันเข้ามาได้ตลอดนะ บอกได้เลยว่าบริษัทของเรานั้นครบวงจรจริงๆค่ะ เราจะมีการสอนการเทการ train นักธุรกิจแต่ละคน ฝึกฝนทุกคนให้เป็นนักธุรกิจที่มีศักยภาพได้ เพียงแต่วันนี้ท่านเปิดใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ ข้อมูลต่างๆ ให้เข้าใจก่อนนะ บอกได้เลยว่าสักวันหนึ่งท่านก็สามารถที่จะเก่งขึ้นมาได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ เชื่อว่าทุกท่านมีศักยภาพในตัวเองเสมอ วันนี้เนี่ยคะ ทุกท่านจะต้องหาแรงบันดาลใจ อะไรคือแรงบันดาลใจให้กับตนเอง ตัวของเราเองหรือเปล่า พ่อแม่ ลูกของเรา ครอบครัวของเรา หรืออะไรก็ตาม หาแรงบันดาลใจให้เจอค่ะ แล้วมาเอาวิธีการจากที่วันไป แล้วเราอ่ะจะก้าวไปสู่เป้าหมายไปพร้อมกันสำหรับวันนี้นะวันก็ขอแบ่งปันนะในเรื่องราวเกี่ยวกับตั้งเป้าหมายอย่างไรให้ไฟลุกกับทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วหากเพื่อนท่านไหนคิดว่าคลิปการไลฟ์สดได้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันบอกต่อผู้คนให้เขานั้นมีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองนะคะ ถ้าวันนี้เราไม่มีเป้าหมายในชีวิตของตนเองนั้น ก็เท่ากับชีวิตเราเป็นศูนย์ ต้องทำงานหนักตลอดชีวิต ต้องจนตลอดชีวิต ต้องใช้ชีวิตแบบอึดอัดตลอดชีวิตนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนโลกด้วยกันค่ะ เราจะมาพลิกชีวิตของเราไปด้วยกัน มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ